โอเคนะครับผมก็กลับสวัสดีคนดูทุกท่านเนี่ยนะครับผมนะอ่าสวัสดีก็อยู่ช่องหม่อนดูดีคอนทีวีเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น map Open X นะครับผมนะคนดูนะถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมคนดูนะคลิปนี้ผมพลาดนะครับผมนะอ่าอาจจะไม่ได้ยินเสียงข้างในเกมนะครับผมนะอ่าเพราะว่าเดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะครับผมคนดูเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนหานาฬิกาเบนเทนเวอร์ชันตอนเด็กนะครับผมคนดูนะโอเคนะครับผมถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยไป ขั้นตอนแรกนะครับผมผมก็จะแปลงร่างเป็นตัวเอ่อเอนันโจนะครับผมนะคนดูนะ ถ้าพูดชื่อผิดตัวละครก็ขออภัยด้วยนะครับผม ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะปีนเอ่อเอาเป็นว่าคนดูมายืนจุดบริเวณแถวเอ่อพวกนี้แล้วกันนะครับผมนะอ่าพยายามสังเกตท่อนะและทีนี้ผมก็จะบินไปนะครับผมคนดูนะอ่านะไปข้างหน้าเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวนะคนดูลืมไปว่าไม่ใช่นะครับผมเอาตรงที่ใกล้ดีกว่าครับ เออมันจะอยู่บริเวณแถวนี้นะครับผมคนดู เออตรงนี้นะครับผมตรงท่อนะครับผมนะ อ่า แล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับผม อ่า แล้วเราก็กด เอ้ย ไม่ต้องกดนะครับผมคนดูเข้าไปได้เลยนะครับผมคนดูนะ แล้วเราก็บินมา อ่า แล้วพวกคุณก็จะเห็นเส้นทางนี้นะครับผมคนดูนั้น เราก็ไปตามเส้นทางนี้เลยนะ คนดูนะ อ่า อันนี้ผมอาจจะหยุดบินนะคนดูนะ มันต้องรอหน่อยนะแป๊บนึงนะ ผมขอกดบินก่อนนะคนดู นะอ่าบินได้แล้วนะคนดูนะ ก็มันก็จะอยู่แถวนี้นะครับผมนะอ่าพอคุณเดินมาคุณก็เดินมาทางนี้อีกหน่อยนะครับผมนะแล้วเราก็จะเจอกับนาฬิกาเบนเทนเวอร์ชันตอนเด็กนะครับผมคนดูนะ ก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็ถ้าสมมติใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย